ฮัลโหล สวัสดีครับ เป็นไง ไหนมานั่งคุยหน่อยสิ เพื่อนนายนี้เป็นไง สนุกไหม หรือไม่ชอบ เป็นไง เป็นไง ไหนบอกกันหน่อย ชอบไม่ชอบไง ไม่ชอบอะไร บอกได้นะ แต่รู้สึกว่าโดยรวม EP นี้ก็น่าจะโอเคนะ ทุกคนน่าจะชอบอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ถ้าคิดเองก็ขอโทษด้วยแล้วกัน คิวมากครับ ขอบคุณครับคุณดัง คิวเหมือนกันครับ พอน่ารักมาก ชอบช่างแต่งหน้าเรื่องนี้ เขาสวยมากๆ ใช่ ช่างแต่งหน้าเรื่องนี้สวยมากๆเลย ดังนั้นก็ช่วยแต่งให้พวกผมหล่อๆกันด้วยกันครับ จริงๆแล้วจะบอกว่า รอ EP นี้มานานมากแล้ว คือว่า ต้องบอกก่อนว่า ไม่คิดว่า แบบ ตอนแรกไม่คาดคิดว่าแบบ EP นี้มันจะออกมาดีขนาดนี้ แล้วพอมันออกมาแบบเนี้ย พอเราได้ดูแล้ว พอเราได้ ทำทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วมัน รู้สึกหายเหนื่อยนะ มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันเหนื่อยกับการทำงานมานานอะแต่พอมันมาได้เห็น feedback ได้มาเห็นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้มาเห็นนู่นนี่นั่นก็รู้สึก ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า EP นี้ทุกคนน่า ชอบกันประมาณนึง ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า พี่บูเล่าเบื้องหลังให้หน่อย ได้ จริงๆแล้วเบื้องหลังเรื่องเนี้ย เดี๋ยวแล้วกัน เย่มาแล้ว เอาแล้วเนี่ย โอ้ สวัสดีครับคุณ ppnaravit เป็นไงบ้างครับ โอ้ เน็ตค้าง บอกแล้วว่าคืนนี้จะมีเซอร์ไพรส์เห็นไหม ไม่มีใครเชื่อ เป็นไงล่ะ แต่ผมว่าโดยรวม EP นี้โอเคนะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ก็ ขอให้ทุกคนชอบเหมือนกันแล้วกันแต่บอกได้เลยว่า หลังจาก EP เนี้ย สไตล์ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลย สวัสดีครับเลิกกองเหรอ
ครับ ครับผมครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเพิ่งเลิกกองเหรอ
ไอ้คุณได้ยินผมคุณได้ยินผมแล้วใช่ไหม ใช่เพิ่งเลิกกองฮะ ทำไมคุณอยู่บ้านแล้วคุณยังทำตัวเป็นทรงแบบทรง
ทรงแบดบอยอะไร
bad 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 boy เลย
แบดบอยตรงไหน
นะคุณภูวินนะ ทรงหล่อทรงหล่อ
โอ้
นั่นแน่
ใครจะไปสู้นะล่ะ ได้ล่ะ
เป็นยังไงครับก็คือ
แหม
EP นะ EP 5 จบไป
ก็น่าจะ
ผมมันเป็นไมโครเวฟอยู่แล้วไงคุณ
อืม ใช่ไหมต้องมีต้องชาร์จไฟตลอดเวลา
อืม อืมเรา เป็นไมโครเวฟอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องมีกระแส ไฟเข้าตลอดเวลา
นั่นแน่นอนคือสี่ EP แรกสี่
อืม
เออคือสี่ EP แรกมันแค่เกิดไงพอสี่ EP แรกมันเกิดพอมา EP นี้เราเลยแบบว่าเออเป็นแบบเป็นปาล์มเต็มตัวไงครับ
มีความแบบ
นะใช่ไหม
หลงรักหลงรักความเป็นปาล์มเป็นตัว
อืม
เอ้ยแต่พูด เรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเรามาคุยเรื่องเบื้องหลังดีกว่า
เออ
ไหน
ได้
ดาดฟ้ามันยังไงนะ
ยังไง ว่า คือจริงๆแล้วว่าผมรู้สึกว่าผมมาชอบ EP นี้เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเออมันเป็น EP ที่มีแบบ มันครบรสอะครับคือรู้สึกว่ามันมีทั้งแบบดราม่ามีทั้งรักกันมีทั้งแบบว่าแอคชั่นอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูตั้งแต่วันแรกที่ on แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพูดถึงว่าเออ EP 5มันก็จะเป็น feel แบบว่า on fire หน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าพูดถึงซีนดาดฟ้าก็ ยังไงล่ะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนถ่ายอุปสรรคเยอะมากไงเหมือนเคยเล่าไปที่เล่าไปว่าแบบ
ดาดฟ้าตึกร้างที่ safe zone ของคุณเนี่ย ใช่ไหม
เสียงเยอะแต่บอกเลยนะพอมาถึงซีนที่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ซีนจูบอะพอมาถึงซีนนั้นปุ๊บอะโห
อืม
เหมือนแบบทุกอย่างมันเอื้อ
อืม
เสียงมันเงียบกริบเลยมันไม่มีอะไรเลย
อ่า
เออ แบบ
เสียงมันเงียบกริบเลยเออดีแล้วตอนนั้นตอนที่เราถ่ายซีนนั้นก็คือน้อยมากน้อยมากที่จะมีเสียงรบกวนเหมือนแบบว่าเหมือนฟ้าฝนเป็นใจอยากให้เราเล่นซีนนั้นอ่ะ
อืม ไม่แต่ว่า พอไม่มีเสียงพอไม่มีนู่นนี่นั่นมันทำให้แบบ
ที่ผมพูดไปเรื่อยนะ
เออทุกอย่างมันโฟลว์อะ
อืม
ทุกอย่างมันดี
อืมอืมใช่ใช่ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคือ EP 5มันก็เป็น feel แบบ เหมือนปาล์มกับหนึ่งเดียวเขาได้แบบความรู้สึกมันก็ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยรอดู
อืม
EP 6 7 8ดีกว่ารอไปดูตอนอยู่ทะเลด้วยกันดีกว่านี่ผมบอกเลยว่าผมชอบที่สุดแล้วครับช่วงเวลาที่ ตัวละครอยู่ที่ทะเลด้วยกันมันจะเป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกที่สุด
เหรอใช่เหรอโรแมน
ของเรื่องนี้เลยครับเป็นแบบเป็นเรื่องราวที่ทุกคนน่าจะ
เหรอ อาจจะไม่โรแมนติกก็ได้มั้ง
รอคอยฮะ ก็โรแมนติกนะ
ทำไมมันอาจจะดราม่ากว่านี้ก็ได้ไง
ทำไมมีอะ ไรที่ทะเลอ่ะคุณบูวิน
หรือมันอาจจะแบบ อาจจะไปเที่ยวทะเลแต่ว่าอาจจะเป็นทะเลแดงอย่างเงี้ย
อืม
เปล่า ทะเลอาบด้วยเลือด
ทะเลแดงแบบไปเดินทะเลทรายเล่นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย
อืมไม่ได้
โถนี่คุณก็แกล้งคนดูนะคุณบูวิน
แกล้ง ไม่ได้แกล้งเลย
นั่นแน่ ก็เอาจริงๆก็ไม่รู้หรอกก็รอลุ้นดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อืมใช่ใช่ ใช่ นี่ใกล้ถึงบ้านยัง
อ่า
โอ้
ก็ยังไม่กล้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณบูวิน ขอเวลาเพียงแป๊บเดียวเดี๋ยวผมขอแวะ
แวะคุยเลยเหรอ
คุยกับคุณนี่แหละแป๊บนึง ใช่ แวะคุยนี่แหละ แป๊บเดียว
โอเคโอเค
แป๊บเดียวนะฮะ
แต่โดย รวมวันนี้สนุกรู้สึกว่า EP นี้เป็น EP ที่สนุกที่สุดละตั้งแต่
ใช่วันนี้ใช่วันนี้สนุก
ไอ้นี้มา เลิกไอ้
อืมใช่ผมก็ชอบ
ใช่ใช่อันนี้อีกอันหนึ่งที่ชอบคือไอ้ซีนที่คัมเอากับแม่อะ
ตั้งแต่ออนมาใช่ เออ
เอออันนั้นรู้สึกว่าแบบ
เออเออเออ
เป็นการคัมเอาที่แบบ
ใช่
เป็นการ คัมเอาที่ดีมากแบบแม่แบบ
รู้สึกว่าแม่คือแบบเออ
แม่ support แล้วแม่พูดดีมากด้วยคือแบบ
อืม อืม
หลายๆหลายๆแบบหลายๆครั้งที่เห็นซีน come out อ่ะมันจะมีอยู่สองอย่างคือไม่ accept ไปเลย ก็คือแบบไม่เอาไปเลยนึกออกใช่ปะ แต่ว่าแบบ อืมเอาจริงทำไม
เอาจริงๆนะคือ ยังไงจ๊ะ เอาจริงๆแล้วคือผมมาได้ดู EP 5ก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมมาชอบซีนที่
อืม
ตอนจบที่หลังจากที่คุณเสียใจเรื่องแม่ใช่ไหมที่เออแบบแม่โดนยิงอะไรเงี้ยผมรู้สึกเออซีนนั้นมันทัดใจมากเลยแบบเราดูแล้วรู้สึกว่าโหแบบ
ก็ดีแล้ว
กินใจอ่ะ
โอ้ตับพังเลยเหรอ
ตับพัง นั่นแหละครับ ตับพังเลยอ่ะโอ้ตายละ
โอ้เศร้าเศร้าเลยนะ
เศร้า
แหม
มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความเศร้าอะมันยังมีเรื่องเศร้าที่เศร้าอีกนี่ถูกปะล่ะ
อืม ในซีรีส์หรือในชีวิตจริง <laughs>
ในซีรีส์สิครับโอ้โหในชีวิตจริงผมมีความสุขนะ
อืมอยู่ด้วยกันนานๆก่อนนะอย่าเพิ่งเศร้านะอย่าเพิ่งเศร้าแล้วหายไปไหน
อืม เอ้ยก็ผมจะบอกว่าผมจะมีความสุขที่มีคุณหนึ่งเดียวในชีวิตจริงนะฮะ
ไม่ต้อ
เอออย่าให้ผมต้องพูดดีกว่า
งพูด เก็บเป็นความลับเก็บเป็นความลับ
ไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
พูด
เอ้ยเรื่องนี้พูดไม่ได้เรื่องนี้พูดไม่ได้
เป็นความลับเก็บความเรื่องนี้เรารู้กันแค่สองคนพอละ นั่นแน่
อืม แล้วพรุ่งนี้มีงานปะ
แค่สองคน พรุ่งนี้ไม่มีครับพรุ่งนี้ก็
อืม พรุ่งนี้ไม่ว่างแล้ว
ไปออกกำลังกายเหรอครับคุณภูวินนะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาตอน
นั่นแน่
อืม มีธุระเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีตอนนู่นเลย
พรุ่งนี้คุณเรียนใช่ไหมล่ะ
ตอน เสาร์อาทิตย์อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันจะไป
ได้เลย
อืม
ได้เลย ได้เลยฮะ มีคนบอกว่าอะไรวะ I don't know
ไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เอ้า หลุดไปซะแล้ว ไม่เป็นไรสว่างหลุดก็อยู่กับผมก่อนแล้วกัน พี่ปอนได้ยินนัดสองนัด EP ไหนหรอ ได้ยินสองนัด EP ไหนอ้าวไม่บอกสิ บอกเดี๋ยวก็เป็นการ spoil ไง อือฮึคุณภู when I love the way your fingers dance on the piano the way your voice walks into my ear ได้เวลาโปรโมทเพลงแล้วฟังเพลงกันยัง เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวอะ แต่นี้ล่าสุดมีเวอร์ชันนี้ด้วยนะมีเวอร์ชันของ ที่เป็น เวอร์ชัน ที่มี โฟร์มาลองด้วย ก็เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะเวอร์ชันนั้น I'm working hard with the encouragement of you guys coming to Japan ใช่ครับ We are going to Japan on the I can't remember, it's at the end of the month, so I hope to see you soon. Hi, hello อันยองสวัสดีครับ ปั่นอยู่ทุกวันจ้าขอบคุณครับ ไหน คุณพี่ปอนหายไปไหนแล้วเนี่ย เน็ตค้างไปเลย โอ้โหมีคนถามว่าซีรีส์เรื่องต่อไปเรื่องอะไร เจ้าเรื่องต่อไปแล้วเหรอ เรื่องนี้ยังไม่จบเลยนะเรื่องนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยนะ เร็วไปไหม เร็วไปมั้ง เดี๋ยวตอนนี้คุณ Pond Naravit หายไปละ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องเน็ตแล้วแหละผมว่านะ อ่ะไม่เป็นไรอยู่กับผมไปก่อนแล้วกัน แต่ผมว่า จริงแล้วก่อนหน้านี้ผมไปฟัง Twit Space มาอันนึงก็ที่เขา recap เรื่องเนี่ยแหละเรื่องเพื่อนาย EP 5เนี่ยแหละ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย พอได้ฟัง feedback แบบนี้ก็แบบ มันก็ดีนะพอเห็นคนชอบสิ่งที่เราเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุ่มการแสดงเต็มที่ดังนั้น ดีไม่ดีติมาเต็มที่เลยจะได้ปรับปรุง นะครับผม คุณหนูโหดไหม EP นี้อ้าวอยากรู้ว่าโหดไม่โหดก็ต้องไปดูสิพี่บอย แต่บอกเลยไม่โหด EP นี้คุณหนูเขา เริ่มเปิดใจละ ถึงแม้ว่าการเปิดใจอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งดีเสมอ และอาจจะถูกทำร้ายบ้างแต่ว่าคุณหนูก็เริ่มเปิดใจละ แล้วนี่ไง ppnaravit กลับมาละ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาแป๊บนึงนะ
จ้า จ้า
สวัส
ผมบอกเลยว่าตอนนี้
ดีจ้าเกิดอะไรขึ้น
เน็ตผม <laughs> คือเน็ตไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายามสุดสุดคนในการกลับมานะฮะ ใช่
เห็นแล้วว่าเน็ตไม่ค่อยเอื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมองหน้าตัวเองนี้นี่เหมือนมาร์คพายเหมือนพี่มาร์คจริงเลยพี่มาร์คกับเจมีไนน์
ไหนไหนเล่าต่อสิเล่าต่อสิ
ถึงไหนละตอนไหนนะ
ไอ้นะ
โอ้ยตายแล้วเน็ตผมว่าไงนะคุณภูวินเล่าต่อเล่าอะไรนะ
โอ้โห เออเน็ตใบเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันก็เลยถาม
<laughs> อ๋อเมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องนี้ไงเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรวะ คือตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องความจำครับคือเหมือนกับว่าเราเวลาเราพูดอะไรใช่ไหมนี่คุณอยู่กับผมคุณก็น่าจะรู้ว่าเวลาผมคุยอะไรกับคุณอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆปุ๊บเหมือนผมผ่านไป2 วิผมก็จะมาถามคุณว่าเอ๊ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรไปนะลืมแล้วอะไรเงี้ยเออ ใช่ไหมคุณภูวิน
เอาแล้วหาเรื่องสุขภาพอีกแล้ว ไม่ได้แล้วเราอ่ะ พบ
คือหลังจากตอนนี้ที่ โชคชะตาเรา <laughs> กลับมาดี ร่างกายเรากลับมาดีด้วยครับ ครับดูแลสุขภาพด้วยตอนนี้ใช่นี่คุณอยู่ทุกเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่ผมแบบสุขภาพดีสุขภาพไม่ดีทำงานอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ด้วยกันตลอดช่วงหนึ่ง
อ่า ร่างกายกลับมาดีเถอะขอร้องเลยกลับมาดีเถอะ
โอ้ยกลับมาดีแล้วตอนนี้แข็งแรงแล้วถ้าไม่แข็งแรงจะดูแลคุณหนึ่งได้ไงเออ ถูกไหมล่ะ
เอ้ย
อืม เนอะเนอะเนอะ
อืม กลับมาดีก็กลับมาดีละ แต่เดี๋ยว
ใช่
ก็เนี้ยก็รอดู EP 6ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ รอดูว่าคนดูจะชอบไหม
โอ้ย EP 6มันเป็นช่วงเวลาที่แบบโรแมนติกมากผมก็นึกว่าเออคนดูทุกคนน่าจะชอบนะครับ
อืมนี่ ก็คิดว่าคนดูทุกคนน่าจะชอบ
ใช่ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า โรแมนติกเต็ม steam
อืม spoil
แล้วก็รอดูแล้วกันว่าเป็นไงต่อเพราะว่า
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ไม่ผมอาจจะพูดโกหกก็ได้เรื่องนี้มันโกหกหลายจุดเลยอ่ะเข้าใจปะ ต้องเป็นคนเล่นเองเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืม อ่าโอเคโอเคงั้นฝากทุกคน
ผมเห็นคนเดา
ดู
ใช่ฝากทุกคนด้วย
อือฮึ
ผมเห็นคนเดาพล็อตนะผมเห็นคนเดาพล็อตนะผมไม่มีใครเดาถูกสักคนนะพูดเลย
เห็นอะไร เหรอ
คุณก็เห็นนี่ใช่ไหมล่ะเขาเดาพล็อตไม่มีใครเดาถูกไม่มีใครเดาถูก
งั้นก็ อื ม ก็เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่า EP 6จะออกมาเป็นยังไง
ใช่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 
แต่ผมว่าตอนนี้พี่ขับกลับบ้านก่อนไหม
ผมต้องขับกลับบ้านก่อนแล้วก็สู้กับเน็ตตัวเองด้วยนะฮะ
อืมใช่
ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้ว
ใช่ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดู EP 6ไว้เจอกันนะ
เจอกันนะจ๊ะ
กลับบ้านดีๆจ้า ขับรถปลอดภัย
จ้าฝันดีนะฝันดีนะจ๊ะ
บ๊ายบายถึงก็บอก
ได้เลย